สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนูในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คลิปนี้นะคะจะตัดเวลาที่ วันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมของทุกปีนะคะก็คลิปนี้นะคะสามารถใช้ดูได้ทั้งราศีธนูและชาวลัคนาธนูในส่วนของลัคนานี่ก็ต้องไปถาม Google เอานะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Google ก็ search เอานะคะ เกี่ยวกับวิธีการหาลัคนาตามเวลาเกิด ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูนี่ได้ไพ่แบบ ไพ่ค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลยแหละ มีไม่ดีอยู่นิดเดียวนะ ไพ่เกี่ยวกับการเดินทางอ่ะ มันได้เป็นไพ่แบบสายฟ้าฟาดอ่ะ Thunderbolt อ่ะ คือคุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุขับรถซิ่ง ไปเที่ยวสงกรานต์ไปแบบเนี่ยไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดแล้วซิ่งรถเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุได้ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเดือนที่คุณดวงดี คุณจะได้รับข่าวดีในหลายเรื่อง ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์ คนที่แบบแต่งงานมาแล้วห้าปีไม่มีลูกสักทีเนี่ย รอบนี้เนี่ยแหละจะได้ลูก แล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จเรื่องงาน จะมีชาวราศีธนูนะคะ กับชาวลัคนาธนูหลายท่านเลย ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติในบางท่านนะคะ อาจจะได้รับเป็นเหรียญเชิดชูเกียรติ หรือบางท่านก็ได้รับใบเกียรติบัตรได้รับใบเกียรติบัตร ใบเกียรติคุณ ยกย่องผลงาน การเงินเนี่ยบอกได้เลยไม่แย่ การเงินเนี่ยค่อนข้างดี คุณจะหาเงินหาทองอะไรช่วงนี้หาแบบสามารถหาเงินได้เยอะเลยแหละ คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินในช่วงเดือนเมษา แล้วคุณก็ค่อนข้างจะ เที่ยวเก่ง คุณมีเกณฑ์จะได้ไป ไปงานวันเกิดนะ ในด้านความรักเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่น่าอิจฉามากอะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือคนที่แต่งงานแล้วอะช่วงนี้ครอบครัวของคุณก็มีความสุขจนน่าอิจฉานะ มีเกณฑ์จะได้ลูกนะคะ มีเกณฑ์จะได้บุตรจะมีความสุขจะได้ออกเดทอย่างสุขสมกับคนรัก มีเกณฑ์นะคะ พากันนะ คุณกับครอบครัวเนี่ยมีเกณฑ์พากันเนี่ยไปล่องเรือ อาหารดีดนตรีไพเราะอาจจะได้ไปร้องคาราโอเกะเป็นช่วงที่ว่ามีความสุขทีเดียวนะคะ สำหรับสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่าย แม่ไม้นะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบว่าไม่รู้จะเลือกใคร จะสับสนในเรื่องความรักเนี่ยคือคุณน่ะจะโลเลเป็นคนที่แบบสำหรับสาวโสดนะสาวโสดหนุ่มโสดพ่อไม้แม่ไม้เนี่ยมันจะออกแนวว่าคุณเป็นคนเรื่องมาก เป็นคนเรื่องมากมีคนมาชอบแต่คุณก็ชอบหาชอบมองหาข้อ ชอบมองหาข้อผิดของเขาอ่ะชอบจ้องหาเรื่องจับผิดเขาคือคุณน่ะมันเป็นช่วงที่ว่าเหมือนคนโสดอ่ะหนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้เนี่ยในเดือน <coughs> ในเดือนเมษายนเนี้ยมันเป็นช่วงที่ว่าเหมือนคุณอ่ะกำลังมองหาคนที่ถูกใจพยายามมองหาคนที่แบบ จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณเข้ามาทำให้คุณมีสีสันในชีวิตเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขถ้าพูดถึงเรื่องความรักของคนโสดเนี่ยคุณค่อนข้างลำบากใจนะเพราะคุณน่ะเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงมีความมั่นใจในตัวเองสูงคุณคาดหวังกับชีวิตไว้ค่อนข้างมากเป็นคนตั้งความหวังกับชีวิตค่อนข้างสูงจะต้องเอาคนสวยคนหล่อเท่านั้นจะต้องเอาคนรวยจะต้องเอาคนมีการศึกษาต้องเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบต้องถูกสเปคอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ย คือมีปัญหา มันก็จะมีปัญหาเข้ามาแต่คุณก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกเพราะว่าดวงการงานของคุณนะเดือนนี้ดีการงานของคุณเนี่ยจะมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีคุณมีสิทธิ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับท่านที่เป็นนักเรียน เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผลคะแนนก็ออกมาดีนะแล้วก็คนที่ทำอาชีพค้าขายโดยเฉพาะขายเครื่องประดับขายเครื่องประดับนะขายเพชรขายทองขายเพชรพญานาคขายลูกแก้วคริสตัลขายหินนำโชคขายดีคนที่ทำงานทางด้านการเกษตรขายดีแต่แนะนำนิดนึงนะคะก็ในเดือนเมษายนเนี้ยท่านควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะแล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยมีอะไรดีๆเข้ามาดูโดยรวมแล้วนะชาวราศีธนูเนี่ยในเดือนเมษายนเนี้ยทั้งชาวราศีธนูและชาวลัคนาธนูเนี่ยคือท่านน่ะจะได้รับข่าวดีในหลายเรื่องเลยนะแล้วก็มีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานแต่งงานของญาติพี่น้องการเงินเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดี ในช่วงเดือนนี้นะคะในช่วงเดือนเมษาเมษาเนี่ยพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่การงานของคุณเนี่ยมีการขยับขยายขึ้นถ้าคุณเป็นข้าราชการเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนไม่มีอุปสรรคอะไรถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี ขนาดย่อยเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าธุรกิจของคุณร้านค้าของคุณเนี่ย จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าคุณขายของออนไลน์อ่ะ ก็คือว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยจะดังมาก คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่ทำมาหากินเก่ง เป็นผู้หญิงที่รักครอบครัว เก่งทั้งงานบ้านงานเรือน เก่งทั้งด้านธุรกิจ คุณจะได้ทำงานร่วมกับคนเก่ง แล้วก็เป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นผู้หญิงที่ฉลาด พูดเก่ง ค้าขายเก่ง เป็นคนที่คุณน่ะสามารถคบค้าและทำธุรกิจร่วมด้วยได้ และก็จะมีบางคนเนี่ยที่อาจจะได้รับได้รับเงินจากการขายที่ดินนะ บางคนน่ะจะได้รับเงินก้อนโตจากการขายที่ดิน แล้วก็ดวงเรื่องความรักเนี่ยสุขสมหวังนะคะ มีคนมารักมาชอบมีเสน่ห์ในตัวจนบางทีคุณก็หลงตัวเอง แต่คุณจะค่อนข้างเรื่องมาก สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็เป็นช่วงที่มีความสุขในความรักค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีบุตรแล้วนะ ก็จะเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ จะกุ้มใจเพราะว่าลูกคุณเนี่ยวันๆเนี่ยเอาแต่อ่านหนังสือไม่ออกไปเล่นข้างนอก บางคนเนี่ยมีลูกนะ ลูกเนี่ยวันๆอยู่แต่ในบ้านเนี่ยไม่อ่านหนังสือก็เล่นเกม ไม่เล่นเกมก็อ่านหนังสือ คุณก็เลยจะค่อนข้างเครียดตรงที่ว่าลูกเนี่ยไม่ยอมออกไปเล่นนอกบ้าน แต่ก็เป็นเด็กที่แข็งแรงดีก็คือว่าผลการเรียนผลการเรียนของลูกอะผลการเรียนเขาดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย ตัวคุณเองก็จะเป็นคนที่แบบ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนในตัวนะ ตัวคุณน่ะ แต่คุณอาจจะเดือดร้อนเพราะว่า เออไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นน่ะ ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนเนี่ยเป็นไปได้ ก็ถือว่าเป็นไปได้นะ คุณอาจแล้วคุณเองมีเกณฑ์อาจจะต้องไปประกันตัวญาติด้วยนะ เช่นญาติคุณน่ะทำผิดกฎหมาย ญาติคุณเนี่ยทำผิดกฎหมาย แล้วคุณก็ต้องไปประกันตัวเขาออกจากคุกอะ่ะ มีมีสิทธิ์ มันจะมีเรื่องของ มันจะมีเรื่องของคดีความเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคดีของ อาจจะเป็นคดีของญาติคุณหรือเป็นคดีของเอ่อรุ่นน้องที่ทำงาน เป็นคดีของคนรู้จักนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นเดือนที่คุณนะดวงดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณเป็นคนใช้เงินเก่งก็จริงนะ แต่คุณก็เป็นคนที่ หาเงินเก่งด้วยไม่ใช่ใช้เก่งอย่างเดียว ก็ตัวคุณนะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ยก็จะขยันทำมาหากิน หาเงินเก่ง และที่สำคัญในเดือนเมษายนเนี้ยคุณจะมีโชคลาภนะ ถ้าคิดจะซื้อลอตเตอรี่หรือจะเล่นสลากธกสสลากออมสินเนี่ยก็เล่นไปเลยค่ะ มีดวงที่จะได้โชคได้ลาภ มีดวงถูกหวยเข้ามาการเงินดี แล้วก็จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วย ธุรกิจของคุณเนี่ยจะไปได้สวยท่านที่ท้องนะ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ท่านที่ว่าแต่งงานแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ท่านที่ท้องเนี่ยก็อาจจะได้ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆเลยนะสำหรับท่านที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อ่ะช่วงนี้แบบท้องอยู่เนี่ยคุณอาจจะถูกรางวัลที่สองรางวัลที่สามก็ได้นะคือมีเกณฑ์จะเขาเรียกว่าจะมีเกณฑ์จะถูกหวยเพราะว่าลูกของคุณน่ะนำโชคนำลาภมาให้นะคะเป็นจังหวะที่ดีมีอะไรดีๆเข้ามาธุรกิจส่วนตัวก็จะมีความก้าวหน้าดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณก็ช่วงนี้คุณก็เออถ้าจะเสี่ยงโชคหรือจะลงทุนทำธุรกิจก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะมันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากวนใจแบบที่ผ่านมาแล้วก็ตัวคุณเองก็จะเป็นคนที่โชคดีทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะท่านที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เจ้าของอพาร์ตเมนต์แมนชั่นเจ้าของตลาดเจ้าของห้างเจ้าของกิจการใหญ่ๆโตๆเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ว่าคุณจะได้รับการยกย่องจากคนรอบข้างนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นเศรษฐีนีมีทรัพย์สินมากมายแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเป็นเอ่อมหาเศรษฐีเป็นคนที่แบบมีตังค์ทำมาหากินเก่งรวยก็จะได้รับการยกย่องนะคะในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะได้เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ก็ได้เพราะว่าดวงของคุณช่วงนี้กำลังดีถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆโตๆอยู่แล้วเนี่ยก็คือว่าในอนาคตเนี่ยคุณก็จะได้เป็นเศรษฐีใหม่ใหม่กับเขาอะค่ะแต่ว่าถ้าคุณเป็นลูกจ้างเขาเงี้ยได้ราคาแรงวันละสามร้อยอะไรแบบเนี้ยมันก็ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงมันก็คือเขาเรียกว่าดวงใครดวงมันแต่ละคนเนี่ยเกิดในเวลาที่ต่างกันเกิดในฤกษ์ที่ต่างกันบางคนเกิดในฤกษ์ขอทานบางคนเกิดในฤกษ์เศรษฐีบางคนเกิดในฤกษ์ราชินีบางคนเกิดในฤกษ์ราชาเงี้ยมันก็จะมีชีวิตวิถีชีวิตที่ต่างกันมีบุญวาสนาที่ต่างกันนะคะในการดูไพ่ก็อย่าดูเป็นงมงายนะคะให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่าโอเคช่วงนี้ราศีธนูกับลัคกับลัคนาธนูดวงดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะเอขอความกรุณานะคะช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็ให้แอดไลน์มานะคะก็ช่วงนี้เอก็จะรับจะรับดูจะรับดูดวงหลายอย่างนะคะแล้วก็ รับสอนไพ่รับสอนไพ่ทาโร่อย่างเดียวนะคะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ยังไงก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้